Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show me the way.
ตื่นตอนเช้าเริ่มอาบน้ำแล้วก็แต่งตัว นอนไม่ค่อยพอทำเอาใจมันแกว่งรัว มันคอยภาวะคอยพะวงเอาแต่กลัว เล่มงามได้พระเขาบอกว่าช้าแต่ชัวร์อาหารเย็นชืดมีแต่มีดมีแต่ครัว ไม่อยากปรุงรสจากที่เคยเอาแต่นัว เจ้าแม่กวนอิมท่านบอกให้เห็นแก่วัวสงสัยฉันกับโรงฆ่าใครกันหนาเห็นแก่ตัวทำไมที่เห็นมันไม่เป็นเหมือนอย่างฝัน ชูควยให้พระต่อให้ของแม่งอย่างขลัง ขอให้เชื่อไขอย่าได้เป็นเหมือนอย่างฉัน ดีหรือว่าเลวเป็นอย่างแรกหรืออย่างหลัง นักปราชญ์ยังพังพวกสีเทาแม่งยังพลาดบาปที่เคยทำมันยังร้อนมันยังวาบ คนไม่รู้จักผ่านมาฟังก็ยังทราบแดกให้ครบสามมื้อในทุกๆวันแม่งยังยาก บางคนบอกให้มีความสุขไปวันๆ บางคนก็โกยแล้วก็กอบเป็นกำกำบางคนก็รวยบางคนออกไปจำนำบางคนแดกแล้วตลกเห็นประจบเป็นประจำ แต้มบุญจะหมดก็แค่อดพอประทัง ไม่มีชื่อเสียงและเงินสดใครจะฟัง อยู่ไปจนจบกลายเป็นศพใครจะจำส่วนฉันเขียนก้อนสดๆแล้วก็บทเป็นลำนำ ไม่รู้ว่าดีหรือจะร้าย พูดผีปีศาจมันก็คล้าย Yeah bitch I'm lost in the vibe ข้ามตอนตัดจบไปตรงท้าย Don't mess with me when I'm high โสดและประสาทแทบจะย้าย ดันให้มันหลบไปทางซ้าย So let it slide ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหาย Fuck when I cry maybe the day that I die.
Show me the way, show me the way, show me the way. How could we survive? Show me the way, show me the way. You know what it's like. Show me the way, show me the way. Sleepless at night. Show me the way, show me the way.
ไม่อยากจะคิดพอนึกย้อนแล้วแม่งก็เจ็บหลับตาลงนอนเห็นภาพซ้อนแล้วแม่งก็เข็ดทำอะไรไม่ได้แค่ฟูมไฟายแล้วก็เก็บไม่ว่าใครหน้าไหนพอใจร้อนแล้วแม่งก็เสร็จ ถ้าเกิดว่าใจพร้อมทำอะไรมันก็ง่ายกูทำของกูคนเดียวมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องค่าย ต่อให้กูต้องทนวนทวนน้ำก็ต้องว่าช่างแม่งเหอะเวที่คอนเสิร์ตอะกูไม่ร้องแม่งก็ได้ ดูแลหัวใจเพราะไม่อยากปล่อยให้เปลี่ยนิสัยไม่ดีแต่ว่ากูไม่ได้เหี้ยเป็นคนกลางๆไม่ได้สูงไม่เตี้ย ไม่ใช่ขี้ข้าและกูก็ไม่ใช่เบี้ย พูดจากใจแบบไม่ต้องมีหัวข้อ สังคมนี้มันก็ช่างหน้าหัวรอเกิดเป็นหนูสกปรกแล้วสึกทำเป็นห่วงท่อ เป็นคนรวยไม่รวยไม่เห็นจะหนักหัวพ่อ มีเงินเยอะเขาก็นับมึงเป็นพี่ทำอะไรก็ได้มึงเชิญเหี้ยได้เต็มที่ ถ้ามึงจนก็เตรียมตัวเละไปเป็นขี้เป็นคนใช้เป็นขี้ข้าเพราะทั้งชีวิตมึงเป็นหนี้หายใจแรงๆแล้วก็สะบดให้หนักคุยเย็ดแม่ไอ้พวกเหี้ยไอ้สัตว์สันดานมนุษย์บางทีก็กูไม่กลับปลดปล่อยอารมณ์ไปแล้วค่อยข่มใจให้หลับ
Show me the way. They told me to stay in this fucking day. Show me the way. Show me the way. I'm lost and I'm afraid. Show me the way. They told me to stay in this fucking day. Show me the way.
Show me the way. I'm lost and I'm afraid. Show me the way. Show me the way. Show me the way. How could we survive? Show me the way. Show me the way. You know what it's like. Show me the way. Show me the way. Sleepless at night. Show me the way. Show me the way.
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ด เพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับ fresh ปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำ MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่า Real Record กำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือนทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตีอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกลัวส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน 18 ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชาร์ตแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them dick red by your mama lipstick. You should watch her cut because she had a big clit.
Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious. กูมีอีก10กว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อดแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบ สร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือก ประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน